ที่จริงอะนะไอ้หวยบ้าบอคอแตกเลยนะบอกตรงนะถ้ามันให้รับถูกต้องตามกฎหมายนะ กูจะรับทุกคนเลยที่ว่าไอ้แม่น้ำบ้าบออะไรให้มาน่ะ มันถูกตรงไหนอ่ะ งวดที่แล้วให้อะไรนะ อ่ะ 4425ไอ้452 425ไม่เข้าใจแล้วมันออก7752อะแหละมันถูกตรงไหนวะกูถามจริง3ตัวก็ไม่ถูก2ตัวก็ไม่ถูก มึงก็เล่นไปกลับเอาอย่างเงี้ยแล้วไปกลับมึงกลับถึงจะถูกถ้าคนมันไปซื้อโดยที่มันไม่กลับอ่ะ มึงซื้ออีก999ตัวมันก็ไม่ถูกถ้ามึงไม่ซื้อหมายความว่า มึง ไม่มี7อ่ะมึงมี5 5 2 4 4 2อะไรกูก็ไม่เข้าใจเงี้ยไม่เข้าใจอ่ะ มันถูกตรงไหน ถ้ามันถูกต้องตามกฎหมายนะบอกตรงนะกูไปรับแม่งทุกบ้านเลยมาเลยใครจะซื้อตามมีหวยบ้าบอคอแตกพวกนั้นนะมาเถอะบอกตรงกูรับแม่งหมดอ่ะ มึงจะจับกูดิไอ้เหี้ย พอกูซื้อพอกูรับหวยปั๊บแม่งจับกูไอ้เหี้ย กูก็ไม่ได้เหี้ยอะไรถ้าเกิดไปรับหวยแล้วไม่มีใครจับกูตีมากูจะ รับแม่งทุกงวดเลยให้มึงซื้อตัวตรงๆกับมันเลยนะ แม่งมีที่ไหนให้หวยบ้าบอถูก3ตัวตรงกูไม่เคยเจอไอ้เหี้ย2ตัวมึงยังไม่ถูกเลย แหม ให้อะไร ให้5 5 2 4ออก725มันถูกตรงไหนวะกูถามจริง พวกมึงบ้ากันเปล่าวะคิดกันได้ไงวะว่าหวยถูก โอ้บ้าเอ้ย แม่งหมั่นไส้จริงๆเลยบอกตรงนะแม่งกูอยาก ดักเป็นเจ้าเองเลยนี่จริงๆเลยว่าถ้าเป็นเจ้าได้กูจะเป็นแม่งทันทีเลยเนี่ยกูบอกตรงอ่ะ แดกแม่งทั่วโลกทั่วประเทศเลยเนี่ยให้แม่งซื้อมา เปิดโธ่ นานๆจะขี้ตรงร่องทีให้แม่งให้10งวดอะถูกทั้งงวดหนึ่งถูกตรงๆงวดหนึ่งไม่มีหรอกกูบอกตรงให้ไปเลย100งวดอ่ะบอกตรงอ่ะถูกตรง สักงวดหนึ่งกูว่าไม่มีหรอก โอ้ให้เดาสุ่มไปเรื่อยเปื่อย3ตัว4ตัว หวยพ่อหวยแม่มันยังไงก็ กูไม่เห็นมันถูกตรงไหนเลยโอ้โห หมั่นไส้ว่ะ